ประเสริฐเลขาเพื่อไทย เผยพรรคยึดหลักการให้พรรคก้าวไกลเป็นประธานสภาและพรรคเพื่อไทย ได้ตำแหน่งรองประธาน หากใครที่ติดตามข่าวสารการเมืองมาเป็นอย่างดีคงจะพอทราบว่าตำแหน่งประธานสภา เป็นข้อถกเถียงระหว่างพรรคก้าวไกลที่ต้องการเพื่อผลักดันนโยบายของตนเองให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็ต้องการเก้าอี้นี้เช่นกันเพื่อผลักดันนโยบายของตนเอง คาดว่าเรื่องดังกล่าวอาจมีการนำเข้าวาระประชุม เพื่อร่วมกันหาทางออกในการจัดตั้งรัฐบาล 2566 ให้สำเร็จ ล่าสุดวันที่ 18 มิถุนายน 66 นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงจุดยืนของพรรคเพื่อไทย เกี่ยวกับกรณีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร ว่า เพื่อให้เรื่องดังกล่าวเดินหน้าไปด้วยดี พรรคเพื่อไทยจึงยึดหลักการพรรคอันดับหนึ่งจะทำหน้าที่ที่ประธานสภา ส่วนตำแหน่งรองประธานสภาสองตำแหน่งนั้นมองว่าเนื่องจากพรรคอันดับหนึ่งและอันดับสองมีจำนวนใกล้เคียงกัน จึงเห็นว่ารองประธานทั้งสองควรเป็นของพรรคลำดับที่สองแต่ในส่วนพรรคเพื่อไทยยังไม่มีการพูดคุยการวางตัวบุคคล ส่วนรายละเอียดการประสานของเรื่องนี้ นายประเสริฐ มองว่าควรเป็นการพูดคุยกันเฉพาะคณะทำงานที่เกี่ยวข้องคือพรรคก้าวไกล และเพื่อไทยและ เมื่อกกต.รับรอง ส.ครบ 95% แล้วจะมีการหยิบยกเรื่องนี้มาคุยกันเพื่อหาข้อสรุปในที่สุด ส่วนกรณีที่นายจตุพรพรหมพันธ์คณะหลอมรวมประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นและวิเคราะห์ชี้นำไปถึงนายสุชาติตันเจริญอดีตรองประธานสภาคนที่หนึ่งจะได้เป็นประธานสภานั้น นายประเสริฐระบุว่าตำแหน่งประธานสภามีคนเหมาะสมอยู่หลายคน แต่ต้องเอาหลักการขึ้นมาพิจารณาเป็นจุดยืนก่อน และนายจตุพรวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะคนที่สนใจการเมือง ซึ่งเรื่องนี้ใครจะแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็ได้ แต่จุดยืนของพรรคเพื่อไทยเป็นไปตามที่ได้กล่าวย้ำมาแล้วข้างต้น